ตอนนี้นะครับมันเป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับแล้วก็เราจะมีฝนตกค่อนข้างบ่อยโรคหนึ่งที่มาช่วงนี้ที่พบเยอะนะครับแล้วก็มีการระบาดอยู่ก็คือโรคไข้หวัดใหญ่เป็นได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุนะครับความรุนแรงเนี่ยก็แตกต่างกันตามความแข็งแรงของร่างกายหรือว่า ช่วงนั้นเนี่ยตัวสายพันธุ์หรือตัวโรคเป็นยังไงบ้างนะครับการป้องกันไม่ยากเราคิดถึงสมัยช่วงที่เราเป็นโควิดนะครับก็คือถ้ามีอาการหวัดคัดจมูกก็ให้ใส่แมสนะครับทิ้งระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะครับผมหลีกเลี่ยงที่ชุมชนคนเยอะๆคนที่ป่วยนะครับไม่ควรไปหรือถ้าเกิดว่าเราป่วยจริงๆเราก็ต้องใส่แมสไว้ตลอดเวลานะครับการรักษาเนี่ยรักษาตามอาการนะครับมียาก็ให้กินยาลดไข้มีไข้กินยาลดไข้ยาแก้ไอยาลดน้ำมูกนะครับส่วนใหญ่ไข้หวัดเนี่ยมักจะหายเองถ้าไม่มีโรคอื่นแทรกนะครับไข้หวัดเป็นเชื้อไวรัสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการป้องกันนะครับในสำหรับกลุ่มที่เสี่ยงเช่น ผู้สูงอายุ คนไข้ที่มีโรคประจำตัวตอนนี้เรามีบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับที่โรงพยาบาลใกล้บ้านสามารถติดต่อรับได้นะครับไข้หวัดใหญ่เนี่ย เรามีวัคซีนมาทุกปีนะครับเนื่องจากว่าแต่ละปีเนี่ยจะมีการคาดการณ์ว่าสายพันธุ์ไหนที่จะมีการระบาดในปีนั้นๆนะครับเราก็จะผลิตวัคซีนมาให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ฉีดกันนะครับก็ถ้าใครมีอาการไข้ ไอน้ำมูกนะครับอยู่บ้านมีอาการไข้สูงอาการไม่ดีนะครับมีเด็กๆมีชักนะครับหรือกินไม่ได้กินได้น้อยอาเจียนตลอดอันนี้มาให้คุณหมอนะครับหรือที่รพสต.ใกล้บ้านประเมินก่อนก็ได้นะครับ ถ้าประเมินแล้วดูแล้วอาการไม่ค่อยดีเนี่ยก็อาจจะต้องนอนโรงพยาบาลนะครับแต่มั่นใจได้เลยว่าส่วนใหญ่เนี่ย จะอาการไม่ค่อยหนักนะครับเพราะงั้นการป้องกันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผม